One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผม msilver ในช่อง msilver นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้นะผมจะเอ่อมา modify keyboard หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของ ega นั่นเองครับก็เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นด้านหลังเนาะ ega Type mgk2 ครับตัวนี้น่าจะเป็นคีย์บอร์ดไร้สายแล้วสามารถ hot swap ได้นะครับท่านผู้ชม ก็จะบอกว่าตัวของคีย์บอร์ดนะครับผสมด้วยสวิตช์หลายแบบนะครับก็อยากเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นของ Brown Switch เพราะว่าพอตอนที่ผมซื้อมา มันจะเป็นตัวของ Brown Switch นะครับแต่ว่าจะผสมด้วยตัวของอ่า Red Switch อันนี้ Red Switch ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นของ อาร์ เค นะถ้าจำไม่ผิด ตัวสีขาวนี่จะเป็นของตัว Echo นะครับของเอ่อ Silver Switch จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับนี่สามตัวสามตัวครับก็คือตัวคีย์บอร์ดนี้นะครับจะถูกการ modify มาแล้วนะครับจะเห็นว่าตัวของสวิตช์อ่ะมันจะมีเหมือนไอ้สีดำๆตรงตัวของสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะแต่จะบอกก่อนว่าในตัวของคีย์บอร์ดตัวนี้ผม mod มาเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่ด้านในของตัวเคสนะครับด้านในจะเป็นตัวของสำลีนะท่านผู้ชมเป็นสำลีแผ่นอย่างเงี้ยก็คือใส่จนเต็มจนด้านในมันอัดเต็มด้วยสำลีเนาะด้านในนะแล้วระหว่างช่องของตัว plate กับไอตัวด้านเคสด้านนอกเนี่ยตัว plate ด้านในกับเคสด้านนอกสีขาวเนี่ยผมก็ยัดตัวของโฟมท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีโฟมเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะแล้วก็ส่วนตัวของของ stab ตรงนี้เนาะ stab ตรงนี้ผมจะยัดเป็นพลาสเตอร์เนาะพลาสเตอร์ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบลายการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนี่ครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือโดยรวมจะเป็นอย่างนี้แล้วส่วนตัวสวิตช์เองนะครับสวิตช์เองเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูสักตัวหนึ่งอ่าโอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวสวิตช์ก่อนนะ อ่าตัวสวิตช์ ตัวสวิตช์นะครับมีการ lube มาแล้วนะครับก็คือผมใช้น้ำยา lube เหมือนปกติเลยเหมือนช่อง YouTube เอิญที่สอนเลยครับที่มันจะเป็นน้ำยาอ่าหล่อหล่อลื่นสปริงนะครับแล้วก็จะมีตัวของที่ทาทาตัวของไอ้ตัวน้ำตาลเนี่ยเขาเรียกว่าไงผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมก็ทาไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีการใส่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าจะมีขอบสีดำๆเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้หมดเลยนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ผมใส่ไว้ทุกตัวเลยนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีทุกตัวเลยนะเห็นไหม อ่าเห็นไหมเดี๋ยวผมนี่ให้ดูเป็นไงท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าส่วน stab เอ่อส่วนอ่าตรงอ่าแท่งยาวๆเนี่ยที่เจนเขาเรียกว่าอะไรนะ Y ป่ะ ไอ้เส้นเหล็กที่มันอยู่ตรงไป spacebar ท่านผู้ชมผมก็เอามาเขาเรียกว่าทำให้มันแบบตรงๆอ่ะตบให้มันแบบเข้าที่เบาๆอ่ะที่มันแบบให้มันตรงที่สุดนะผมพยายามละ ก็โดยรวมก็มีประมาณนี้เนาะแล้วส่วนด้านในนี้นะผู้ชมด้านในตรงเนี้ยไอ้สีขาวตรงเนี้ยอันนี้ผมก็ทำการ lube เรียบร้อยนะ เดี๋ยวขอขอโฟกัสก่อนอ่าไอ้ด้านในขาวๆด้านในเนี่ยผมก็ทำการ lube เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยก็คือทุกอย่างผม lube เต็มเต็มระบบหมดละแต่ว่าถามว่าเต็มระบบขนาดนั้นก็ยังไม่วันนี้ผมเลยทำให้มันเต็มระบบกว่านี้อีกคือถ้าเซตนี้แล้วเสียงออกมาไม่ไม่ได้ดั่งใจผมผมก็จะ ไปซื้อคีย์บอร์ดอันใหม่ แล้วอันนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้เสียงก็โอเค แต่ว่าผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่ แต่ลองลองลองดูตัวของที่ซื้อมาวันนี้ก่อน ว่าถ้ามา mod รวมกับตัวนี้แล้วมันจะโอเคขึ้นไหมหรือไม่ไม่ยังไงครับผม แต่เดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมท่านผู้ชมฟังเสียงเนาะ อ๋อท่านผู้ชมผมลืมอีกอันนึงนะ มันจะมีด้านในเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมไอ้สีดำๆด้านในอ่ะ ด้านในเนี่ย อันนี้ผมก็ซื้อมาใส่นะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู keycap นะปึ๊บ ตัวของ keycap นะ อันนี้ผมจะท่านผู้ชมดูนะ ตัวของ keycap ตัวสีดำๆตรงนี้นะท่านผู้ชม ตัวสีดำๆนี่จะเป็นสวิตช์ของ Razer นะครับ เป็นของเอ่อ Black Widow Chroma นะครับ ไอตัวสีดำๆพวกนี้เนาะ ส่วนพวกเอ่อพวกสีเหลืองอ่าพวกพวกนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ทั่วไป อย่างสวิตช์สีเหลืองเนี่ยที่ผมซื้อมาเป็นเพราะว่าอ่าตอนแรกมันไม่ มันไม่เป็นอย่างนี้เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่าจะมีแค่นี้ ไอ้สีเหลืองนี่ไม่เกี่ยวนะ อันนี้พี่พี่ชายผมให้มานะสีเหลืองเหลืองนี้ อันนี้เป็นของ Keychron นะตัวนี้สีเหลืองนี้พี่ชายให้มา แต่ว่าตัวเนี้ยที่ท่านผู้ชมที่เป็นสีสีเหลือง สีแดง สีฟ้า สีม่วงตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นของ Mac นะท่านผู้ชม เพราะว่าผมใช้ Mac เนาะ ผมก็เลยต้องอ่ามีที่มันเป็นของ Mac เนาะ จะเป็น Command และ Option เนาะ อันนี้เป็นพลาสติกธรรมดานะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่มีให้เลือกซื้อ ใครที่มีแนะนำก็ สามารถบอกผมได้นะครับ เนี่ยนะ มันจะเป็นพลาสติกแบบ เบาๆอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเลย แต่ว่าผมไม่มีทางเลือกไง เห็นไหม ถ้าผมหาดีกว่านี้ได้ผมคงหาไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม มันแบบเป็นพลาสติกสากๆอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ feel แบบมันไม่ได้เลยอ่ะ นั่นแหละท่านผู้ชม ใครมีแนะนำก็บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัว spacebar ธรรมดานะท่านผู้ชม ตัวตัวละกี่บาท ผมซื้อมา สามสิบกว่าบาทเองมั้ง Made in China นะท่านผู้ชม feel สัมผัสก็ดี แต่ว่าถ้าโดยรวมตัวของสีดำนี่ตัวสีดำนี่ดีกว่า ผมชอบสีดำๆเนี่ยของสวิตช์ของ Razer โอเค เดี๋ยวผมประกอบคีย์บอร์ดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว ผมให้ดูนะครับ อ่า ก็หลังจากที่ผมต่อไฟเรียบร้อยนะครับ แสง อ่า ก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็พอใช้ได้นะท่านผู้ชม อืม ตามนี้ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์สัมผัสให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ ปึ๊บครับ ไปครับ อุ๊ยอุ๊ย อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะกดให้ดูทีละตัวนะท่านผู้ชมว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวให้ดูแสงก่อนอ่ะ นี่แสงมันจะประมาณนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมลอง ดึงตัวนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อ่าอันนี้ red switch ครับ Shift ครับ อันนี้ silver switch ครับ โอ้ยผมกดไม่แน่นะ เนี่ยนะผู้ชม red switch ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ ประมาณนี้นะผู้ชม อันนี้เป็น Silver Switch ครับ ใช่ไหมนี่ Silver Switch อ่าตัวอื่นครับ โอเคครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม modify นะ อันนี้ผมทำการแกะคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าก่อนจะถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอุปกรณ์ที่ผมอ่า เตรียมมา modify มันมีอะไรบ้างเนาะ ส่วนแรกนะครับ จะเป็นตัวของ O-ring เนาะ เอา O-ring เนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ช่องว่างตรงเนี้ยระหว่างกลางตรงเนี้ย ผมจะเอา O-ring เนี่ยพาดรอบทั้งอันเลย ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยการลดการเกิดเสียงเสียงกระแทกอะได้เยอะขึ้นนะ ผมคิดว่า O-ring ตัวนี้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมซื้อมาลองเนาะ สั่งมาลองเนาะ อันต่อไปนะครับจะเป็นตัวของอ่า O-ring เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น O-ring เส้นเล็กเนาะ ไอ้ส่วน O-ring ตัวเนี้ยใส่ไว้ด้านในนะคุณผู้ชม ยิ่งเราใส่จำนวนเยอะเท่าไหร่อ่ะ เสียงมันจะเบาลง แต่ไม่รู้ว่าเบาลงจริงไหม เดี๋ยวผมจะมาลองด้วยตัวเองวันนี้แหละ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงถึงไม่ไม่เปลี่ยนสวิตช์นะครับ เพราะว่าผมชอบสวิตช์ที่มันมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมได้ลองมาแล้วว่าเออเนี่ยมันดี ผมก็เลยชอบใส่ใช้สวิตช์ ก็คือสวิตช์ตัวนี้สีสีน้ำตาลตัวนี้ก็คือมันแถมมากับคีย์บอร์ด อี จี เอ ตัวนี้นะ ผมชอบมาก ผมชอบอยู่แล้วนะ โดยตัวโดยส่วนตัวเองนะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเอาสวิตช์ตัวอื่นมาลองได้ แต่ผมผมชอบอยู่แล้วนะ อันต่อไป อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นโพลอนนะท่านผู้ชม ที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมจะเอามาเปลี่ยนแทนตัวของสำลีที่ผมบอกนะท่านผู้ชม เปลี่ยนเป็นด้วยตัวโพลอนแทนเนาะ มันจะนุ่มกว่า feel สัมผัสมันจะแบบ มันนุ่มแบบนุ่มยุบยวบอะท่านผู้ชม ผมไม่รู้จะให้มันเปรียบเทียบกับอะไร แต่ว่ามันนุ่มแบบนุ่มยุบยวบอะแต่รู้สึกดี feel good มาก อันต่อไปนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวของที่ใส่ใต้ตัวของ spacebar เนาะ ก็คือมีหลายขนาดให้เลือกเลย Made in China ครับ อยากรู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบคีย์บอร์ดเสียง crack มากเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือมันจะเป็นต็อกหมดนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโพลอนเหมือนกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้ใส่ตรงไหนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม ก็คือตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มันจะเอามาแปะ รอบสีขาวๆตรงนี้ด้านนอกเนี่ยท่านผู้ชมสีขาวรอบเนี่ยด้านนอกเนี่ยแล้วค่อยเอาสวิตช์อะเอาสวิตช์ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งมันจะมันเป็นการลองตัวของสวิตช์อีกทีหนึ่งนะพี่ชมลองให้แบบผิวกดมันจะนุ่มขึ้นอะ เดี๋ยวผมไปลองให้เดี๋ยวเราเรามาดูพร้อมกันนะสุดท้ายนะครับจะเป็นโฟมตัวนี้อันนี้โฟมนี่คลาสสิกครับคลาสสิกใครๆก็น่าจะทำกันเนาะโฟมตัวนี้เนาะอ่าที่ผมบอกก็คือผมใส่เป็นตัวของโฟมแบบธรรมดานะผู้ชมโฟมแบบสีขาวแบบเศษกล่องพวกแบบที่มันแถมมากับกล่องพัสดุอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอามาตัดใส่ตัวของอันนี้แทนลองประยุกต์ดูนะท่านผู้ชมแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ work ก็เลยว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับตัวตัวที่เป็นโฟมอันถูกๆตัวนี้แทนเนาะ Made in China เหมือนกันนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผมสั่งมาอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับจากที่ผมแกะออกมาจากตัวของเคสนะท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกตว่าตัวของอันนี้ผมอ่ะ มันมีการแปะเทปท่านผู้ชมผมไปแปะตอนไหนผมลืมไปละแต่ว่ามีการแปะเทปด้วยท่านผู้ชมทีที่ผมบอกว่าจะเอา O-ring ใส่ตรงไหนนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหมนี่แหละเนี่ยท่านผู้ชมช่องว่างตรงนี้ผมจะเอา O-ring ใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับอ่าโอเคครับก็หลังจากที่ผมแกะอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมายถึง keycap เนาะแล้วก็ตัวของสำลีนะครับของสำลีแล้วก็อ่าด้านด้านหลังด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้เนาะผมแปะตัวของเทปอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเทปอะไรแต่ว่าดูจากสคริปต์ใน YouTube เลยครับเขามีอยู่มันจะเป็นเทปอะไรอ่ะบางๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ลองแกะดูซิ เห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้ผมก็แปะพลาสเตอร์เอาไว้นะพลาสเตอร์ทำแผลท่านผู้ชม โฟกัสบอแปะแล้วก็ยืดมาอีกฝั่งอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมจะเอาแบบอ่าพลาสเตอร์แบบที่มันเป็นแบบว่าเป็นแบบกาวหนังไก่อ่ะเขาเรียกว่ากาวอะไรอ่ะที่มันเป็นแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะแต่อันนี้ของผมได้จากเพื่อนมาฟรีก็เลยเออเป็น ตลกตลกหน่อยน่ารักน่ารักหน่อยอ่าอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะผมทำออกเป็นโฟมเนาะอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นโฟมอะไรอ่ะเห็นไหม อ่าผมตัดเองนะเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับใช้คัตเตอร์เนาะ นี่เนี่ยท่านผู้ชม รอบนี้เป็นสีดำ feel ก็จะแบบคนละอย่างเมื่อกี้มันจะดูแบบแข็งๆเนาะแต่อันนี้มันจะดูแบบผมไม่รู้จะบอกยังไงท่านผู้ชมต้องลองซื้อมาประกอบเองดูอะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ทั้งหมดก่อนนะท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกเนาะผมแปะตัวนี้ไปด้วยนะเห็นไหม เนี่ยดำๆเนี่ยแปะตามช่องเลยเห็นไหม เรียบร้อยทำสูตรครับทำสูตรโอเคครับเดี๋ยวมาฮะขอเวลาใส่สักครู่ อ่าโอเคครับก็หลังจากเมื่อกี้นะผมทำการอ่าตัดตัวของโฟมตัวนี้เนาะ เพื่อให้มันตรงกับช่องมากที่สุดเพราะว่ามันต้องมีการซื้อไม่ใช่ว่าซื้อมาจะใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมมันต้องมีการ modify ก็คือมาการตัดแต่งอะไรเงี้ยเพื่อให้มันตรงร่องนะเพราะเมื่อกี้ถ้าไม่ตัดแต่งตรงร่องอ่ะมันจะไม่ตรงเลยนะครับก็ต้องมีการตัดแต่งตรงร่องหน่อยอ่าโอเคครับก็เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะผมทำการใส่ตัวของตัวนี้ไปนะครับตัวรองเนาะตัวรองของเอ่อตัวสวิตช์เนาะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหม มันจะมีตัวเป็นพื้นอย่างเงี้ยรองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่ามันจะเสียงเป็นยังไงเนาะแต่ว่าเออใส่แล้วมันก็ดูเท่นะท่านผู้ชมเห็นไหม เออดูเท่ดูมีอะไรนะครับดูมีของฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้กันนะครับเห็นไหม ใส่แล้วก็เดี๋ยวตอนปิดท้ายน่าจะเป็นตัวนี้เนาะ ผมน่าจะเหลือผมไม่แน่ใจตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่า O-ring ที่ผมซื้อมาจะได้ใส่ไหมเนี่ยท่านผู้ชม นะ เพราะว่ามันติดอยู่ที่ว่าเนี่ยเห็นนะตรงขอบไหมมันเต็มหมดเลยท่านผู้ชม ไม่รู้จะได้ใส่ไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวผมขออ่าเตรียมเตรียมสำหรับวางตัวของตัวนี้ก่อนอ่าก็หลังจากที่ผมอ่าทำการใส่ตัวของ spacebar ไปนะครับที่คือใส่ใส่ด้านใต้มันนะเสียงได้ก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเราไปดูแบบเต็มๆตอนท้ายคลิปนะครับอันนี้คือผมใส่ตัวแผ่นโพลอนไปละแผ่นนี้นะครับใส่ไปละก็คือตอนแรกมันจะเป็นแผ่นเพียวๆแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชมไว้ดูนะ มันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันจะมีรอยท่านผู้ชมจะเห็นรอยไหมเห็นไหมมันจะมีรอยแบบให้เราฉีกเอาอะว่าคีย์บอร์ดเราแผ่นประมาณไหนอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเห็นรอยไหม นะครับอย่างของผมมันเป็นคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือฉีกมาแล้วมันก็จะได้ร่องพอดีเลยท่านผู้ชมส่วนรูตรงนี้ผมก็เจาะเองนะก็คือเราเอามาทาบกับรูก่อนแล้วก็ลองกดแล้วก็เอาอะไรนะไขควงอะปั่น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 แล้วทะลุปุ๊บอย่างเงี้ยครับง่ายๆโอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบให้ครบเซตก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ผมจับใส่อะไรต่างๆใส่เข้าไปเรียบร้อยแต่ว่าปัญหาคือผมไม่สามารถใส่ O-ring ได้เนาะเพราะว่าผมพยายามยัดแล้วแต่ว่ามันจะดีดเคสออกมาให้อ้วนๆอ่ะผมก็เลยว่าเออไม่เสี่ยงดีกว่าให้มันแบบเป็นโครงเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ใส่ตัว O-ring เข้าไปเนาะ เสียดายนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคก็เดี๋ยวผมจะมาใส่สิ่งสุดท้ายก็คือตัวของอ่า O-ring อันเล็กนะครับ O-ring อันเล็กก็คือจะไปใส่ตัวของบนนี่ อันเนี้ยครับประมาณสองอันเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเดี๋ยวฟังเสียงเนาะโอเคโอเคไปไปครับ อ่าโอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ทำการประกอบอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สิ่งเดียวที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือ O-ring ตัวใหญ่ของเรานะครับ O-ring ตัวนี้ก็คือตัวน้อยทุกอย่างที่อยู่ใต้ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น O-ring สองชั้นนะครับยกเว้นว่าแถวบนตั้งแต่เลขห้านะครับเพราะว่า O-ring หมดเนาะตั้งแต่เลขห้าจนถึงปุ่มเนี้ยจะไม่มี O-ring นะครับแต่ว่าตัวอื่นก็คือใส่ O-ring สองชั้นไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันเป็น O-ring สองชั้นนะอ่าเดี๋ยว ผมจะให้ฟังเสียงก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือ O-ring ชั้น O-ring ชั้นเดียวนะครับ O-ring สองชั้นครับ ชั้นเดียวครับ สองชั้นครับ จะเห็นได้ว่าผมรู้สึกว่า O-ring สองชั้นมันจะเงียบกว่าชั้นเดียวแค่นั้นเลยครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองเอ่อฟังเสียงแบบว่าเร็วๆกันเลยนะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม test เสียงกันเลยนะครับไปครับผม เฮ้ยทำไมทีไม่ติดวะ พังป่ะนี่อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โห ยังไม่ติด ไม่ติดว่ะตัวเนี้ย ผมว่านะ เมื่อกี้ผมกดดูใช่ไหมท่านผู้ชม มันก็ดูเหมือนบางตัวก็ยังไม่ติด เดี๋ยวผมไอ้ต้องไปย้ำอีกตัว แต่ถ้าตัวไหนที่มันกดไม่ติด น่าจะต้องเอาห่วง โอลิงออกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็คือตอนนี้ผมใส่ไปสองตัว ผมไม่รู้ว่าบางตัวมันอาจจะแบบมีปุ่มตื้นหนาอะไรไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าของผม อันนี้ผมตอบไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้ผมรู้สึกนะ บางตัวคือแบบมันกดไม่ติดเลย ต้องกดย้ำย้ำย้ำอย่างเงี้ยท่านผู้ชม อันนี้ครับก็เป็นประมาณเสียงของตัวที่เรา modify ขั้นสุดแล้วนะครับ สำหรับผมนะ อันนี้คือผมว่า เสียงก็โอเคขึ้นนิดนึง แต่ว่าผมก็ยังไม่โอเค เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวสร้างโชว์ของผมไปนะครับ เพราะว่าลงทุนกับตัวนี้เยอะมากนะครับ ตั้งแต่ซื้อคีย์บอร์ดเอยซื้อนั่นโน่นนี่มา จนกลายเป็นไอ้ตัวเสียงเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเคอ่ะ อ่าครับสำหรับบทสรุปสุดท้ายนะครับ ก็จะบอกว่าเอ่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรเนาะ ก็คือเราทำการซื้อมาทดลองว่า เออเนี่ย มันเป็นยังไงนั่นนู่นนี่ ก็คือคีย์บอร์ดตัวเนี้ยผมใช้มาประมาณ สอง ปีละ สมัยออกแรกๆเลยครับ ไอ้ตัวเนี้ย อี จี เอ ตัวเนี้ยออกมาปุ๊บนี่ผมแบบว้าวมาก ผมก็เลยซื้อมาเลยปุ๊บเลยครับ ซื้อมา แล้วก็เอาตอนนั้นก็ยังไม่ได้ modify นะ ทำสิ่งแรกที่เอามาใช้ก็คือเอ่อ เปลี่ยนเอ่อเอามาแก้ไขเนาะ เอามาเปลี่ยนก็คือเป็นเขียน keycap เพราะว่าเนี่ยอันนี้คือ keycap ของมันนะท่านผู้ชม ผมโคตรไม่ชอบเลยอะ feel มันไม่ค่อย แต่ว่าแล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมอะผมกดคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย ผมใช้ Black Widow มาก่อนใช่ไหม แล้วผมมากดอย่างเงี้ยผมแบบ อืม ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยดี ผมก็เลยสลับกับจาก Black Widow แล้วก็มาอันนี้ แต่นี่ไม่ใช่ Black Widow นะ แต่หมายถึงว่าอันก่อนหน้านั้นผมก็เป็น Black Widow ไง แล้วผมก็เลยเอาของ Black Widow เอามาใส่ตรงนี้ แล้วผมว่าเออ feel มันดี แล้วมันอัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไง แล้วมันเออ feel good อันนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันสามารถต่อสายได้ด้วยนะครับ ก็จะมีอันนี้ด้านหลังอะตัวสวิตช์เปิดปิดด้านหลังเนาะ อ่า แล้วผมก็มาตกแต่งนะครับ ก็คือจะเห็นว่ามีนี่ครับ เจ เอส เนาะ แล้วก็จะมี เอ่อสติกเกอร์ด้านหลังเนาะ ที่ผมเอามา แปะไว้ไดโนเสาร์นะครับ Google นะครับ นะ อันนี้ก็ซื้อมาแปะ อันนี้ก็เป็นของ อ่า เขาเรียกว่า Mac ใช่ไหม เออ Mac ผมก็ใช้ Mac ด้วยไง ช่วงนั้นเนาะ อืม อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ feel สัมผัสผมว่าโอเคละ แต่ว่าโดยเสียงที่ได้ก็คือยังไม่ตอบโจทย์สิ่งที่ผมต้องการเนาะ ก็เดี๋ยวผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็เป็นคีย์บอร์ดลูกรักไป เพราะว่าผมลงทุนกับตัวนี้เยอะนะครับ ก็ซื้อคีย์บอร์ดใหม่จบๆนะครับ ไปหาอะไรที่มันแบบกดๆแล้วมัน ดังแคลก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 อะไรเงี้ย ผมชอบเสียงแคลกมากกว่า อันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วชอบนะครับ ก็สามารถไปทำตามได้ แล้วเสียงที่ได้ก็จะคล้ายๆผมนะครับ อาจจะไม่มากก็น้อยนะ แต่จะเสียงประมาณนี้เนาะ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู keycap มันก่อนนะ keycap เดิมของมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ตอนแรกๆที่ได้มาผมรู้สึกมันสากนิ้วอะแต่พอผมมาจับอีกทีเอ้ย พออายุมันนักอายุมันเยอะขึ้นอะผมก็รู้สึกว่าเออมันก็รู้สึกดีขึ้นนะ เออรู้สึกมันไม่สากรู้สึกว่าเออเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวเนี้ยสากๆเนี่ยแต่ตัวปกตัวตัวที่ผมกดบ่อยๆเออไม่ไม่ค่อยสากอะไรฮะเออเออก็ได้อยู่นะแต่ว่าโดยรวมผมชอบตัวอ่า Black Widow มากกว่า <laughs> นะครับเอามาใส่ตรงนี้เนาะ อ่าประมาณนี้ครับก็ใครที่ชอบทรงนี้ก็สามารถซื้อมาตามเลียนแบบกันได้นะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ถ้าผมมีอะไรเพิ่มเติมผมอาจจะไปแปะไว้ในตัวของ description เนาะแล้วก็เรื่องรายละเอียดทุกอย่างที่ผมซื้อนะเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปให้หมดทุกอย่างเลยนะครับก็สามารถไปซื้อตามกันได้เนาะแล้วสิ่งที่ไม่ต้องซื้อตามผมก็คือ O-ring อันใหญ่เนาะเพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนไปเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะผมคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรียบร้อยนะผมขอบคุณครับผมไปแล้ว See you.